พอรู้ว่าเป็นงานบุญนักแสดงหนุ่มวินเมธวินก็ตกลงร่วมงานทันทีนะคะ เพราะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีว่าเวลาที่เราป่วยเนี่ยต้องมองโลกให้มีความสุข แล้วก็ต้องการกำลังใจ เลยได้มาเป็นจิตอาสาในโครงการปาฏิหาริย์เปลี่ยนมะเร็งให้เป็นสุขค่ะ ก่อตั้งขึ้นมาเป็นปีที่สิบแล้วนะคะ ในแต่ละปีก็มีการมาอัปเดตนวัตกรรมของการรักษามะเร็งต่อมน้ำเหลือง เพราะว่าเป็นมะเร็งที่ติดอันดับต้นๆของไทยเลยซึ่งในปัจจุบันมีหลายเคสค่ะที่พบแล้วไม่มีอาการ แถมยังพบได้หลายช่วงวัยด้วย ก็น่าเป็นห่วงมากๆนะคะ ก็เลยมีการชวนคุยแบบนี้ค่ะ เป็นงานเสวนาพูดคุย แชร์ประสบการณ์ตรงพร้อมเคล็ดลับในการต่อสู้ผ่านโรคมาได้อย่างเข้มแข็ง จากอดีตผู้ป่วย แล้วก็คุณหมอก็มาแลกเปลี่ยนด้วย คือนอกจากจะมีวงเสวนาเมื่อกี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป แฟนๆสายกล่องจุ่มค่ะ ก็มาลุ้นกันในงาน เพราะว่ามีการร่วมทำบุญจากจุ่มอาร์ตทอยแล้วก็เสื้อยืดด้วย ก็มีเหล่าอาร์ติสต์ชื่อดังนะคะ กองการโพรินเดอะจัมค่ะ นอกจากนี้ยังมีการร่วมประมูลภาพรูบิกโฟโต้ของวินเมธวิน ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังนะคะ นี่นี่ภาพนี้เลยนะคะ จากสองศิลปินตัวน้อยน้องอีคิวและน้องเลบรอนค่ะ ที่ใช้เวลาในการสร้างสรรค์ผลงานถึงสองวัน และที่เห็นเป็นรูบิกมากกว่า สี่ร้อย ชิ้นนะคะ ซึ่งรายได้จากงานประมูลครั้งนี้จะมอบให้กับชมรมโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแห่งประเทศไทย ไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ วินบอกว่าตั้งใจมาเป็นกระบอกเสียงให้สำหรับผู้ป่วย เพราะมองว่ากำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ และผู้ป่วยไม่น้อยวิตกกังวลมากรับมือไม่ถูก เช่นเดียวกับครอบครัวของผู้ป่วยที่ต้องเข้มแข็งไปด้วยกันล่ะค่ะ
ประจวบเหมาะที่เอ่อเป็นช่วงที่เราสูญเสียน้องหมาของเราไปด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเหมือนกัน
เหรอ
นะครับผมก็เลยโอเคเป็นจังหวะที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะมีเขาเรียกว่ามีเอ่อชิ้นชิ้นหนึ่งที่เป็นเป็นตัว memorize ของน้องเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบทำเป็นรูปน้องเบลลี่ขึ้นมาก็สิ่งสำคัญเลยผมเชื่อเลยเป็นเรื่องกำลังใจที่เป็นสิ่งสำคัญมากอย่าอย่าท้ออย่าหมดกำลังใจมันมีทุกปัญหามีทางออกเสมอแล้วก็อยากให้รีบไปพบแพทย์นะครับแล้วก็รีบรักษาก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้ครับ
กิจของชมรม โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแห่งประเทศไทยคือทำยังไงให้คนไทยได้ตระหนักและรู้นะรู้จักโรคนี้ และข้อสำคัญก็คือว่า เมื่อเรา รู้ว่าเป็นก็อย่าเสียกำลังใจนะฮะรีบรีบไปรักษาให้มันถูกวิธีการซึ่งอย่างอย่างที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมียาใหม่ๆดีๆเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะก็พยายามเข้ามารักษาในถูกวิธีนะครับ แล้วก็เรียนรู้การปฏิบัติตัวและกำลังใจที่เรื่องสำคัญนะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้ตระหนักในข้อนี้ไว้ครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในช่วงการประมูลของที่ระลึกด้วยนะคะคึกคักมากๆค่ะมีแฟนๆของนักแสดงหนุ่มมากันเพียบเลยตามให้กำลังใจนะคะรวมถึงพากันไปร่วมทำบุญในโอกาสพิเศษต่างๆอย่างเช่นทำบุญวันเกิดนี่ไปตลอดนะคะไปร่วมบริจาคเลือดแล้วก็ภายในโครงการปาฏิหาริย์เปลี่ยนมะเร็งให้เป็นสุขค่ะบางคนได้ร่วมประมูลด้วยได้ทั้งบุญได้ทั้งของของหนุ่มวินกลับบ้านไปชื่นใจจริงๆนะคะ ล่าสุดเพิ่งปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือน้ำท่วมอีกต่างหากที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย เจ้าตัวบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องส่งกำลังใจ เพราะช่วงนี้หลายพื้นที่น่าเป็นห่วงค่ะ ส่วนแฟนคลับเองก็มองว่าการที่มีคนบันเทิงมาช่วยแบบนี้ ก็ทำกันทำสิ่งดีๆไปด้วยกันนะคะ นอกจากฮิวใจตัวเองแล้วยังได้ช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วยล่ะค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นการทำบุญแล้วก็ช่วยผู้ป่วยด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อให้ น้องวินเองก็ได้ มีส่วนร่วมในการที่จะบริจาคเงินได้มากขึ้น พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งในบุญนั้นด้วยอะค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ ทำบุญร่วมกับน้องอะนะคะ
คือน้องเป็นกระบอกเสียงใหญ่อะค่ะ ก็คือน้องเป็นที่รู้จักแล้วก็มีทั้งแฟนๆทั้งในประเทศต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอน้องยิ่งน้องยิ่งเอ่อเป็นเหมือนผู้นำทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนๆก็จะแบบว่าร่วมกันแบบง่ายขึ้นเป็นน้องเป็นคนสื่อสารเพราะน้องเป็นคนรู้จักเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ตามอยู่แล้วครับคือจริงๆอย่างปีก่อนๆเนี่ยเราก็เคยมีโอกาสที่บริจาคเลือดด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับก็เราพยายามจะทำกิจกรรมที่เราทำเป็นเขาเรียกว่าประจำประจำของเราอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมีโอกาสได้มีแฟนๆเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะพาคนที่เรารักเนี่ยไปทำกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วใช่ครับ
หล่อใจดีครบสูตรพระเอกซีรีส์นะคะ ซึ่งแฟนๆ หลายคนก็ตั้งตารอถามว่า วินจ๋าจะเล่นซีรีส์วายอีกหรือเปล่า หนุ่มวินบอกว่าขึ้นอยู่กับโอกาสที่จะเข้ามาตอนนี้ขอโฟกัสงาน ก็ที่กำลังจะถ่ายทำเร็วๆนี้ก็ยังมีงานแสดงให้ดูกันอยู่นะคะ ส่วนซีรีส์วายยังไม่รู้รอลุ้นกันเอาเองนะคะ